ข่าวหรือทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ออกมาเคลื่อนไหวถึงคมชัดลึกแบบนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับทุกคนก่อนหน้านี้ ทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเขามีหมู่บ้านกองทุน เพื่อโหวตรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ครับทุกคนได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ บอกว่าผู้ใหญ่ขอขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดที่ส่งรายชื่อหมู่บ้านกองทุนโหวตมากที่สุด มาให้ทีมงานได้ไปนั่งติดขอบพรมแดงในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ลุงป้าน้าอาทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับลูกสาวของพวกเรานั่นเองนะครับ อย่างที่บอกกับทุกคนว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์หรือผู้ใหญ่บ้านบ้านฮักของเราครับได้มีการตั้งกองทุนหมู่บ้านขึ้นมาครับทุกคนเพื่อที่จะโหวตรางวัลคมชัดลึกให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนและแน่นอนครับวันนี้เกิดอะไรขึ้นทางด้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยขอบคุณคมชัดลึกครับ ซึ่งก็แปลว่าทางด้านคมชัดลึก ได้มีการเรียนเชิญครับทุกคนให้กับกองทุนหมู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไปติดขอบพรมแดงงานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นั่นเองครับทุกคน แน่นอนครับ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการกว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยคว้ารางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน และลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมนะครับ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่กว่าอะไรครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าปีนี้มีทุกๆ สาขาแล้วก็ 9 สาขาด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรยอดเยี่ยม หรือแม้กระทั่งซีรีส์ภาพยนตร์ต่างๆ ซีรีส์ยูริ ซีรีส์วายต่างๆ มาหมดทั่วประเทศครับทุกคน และตอนนี้ขึ้นบิลบอร์ดนะครับ ขึ้นป้ายไฟจอ LED เนี่ยเพียบแล้วนะตอนนี้แล้วอิมข่าวกระแสคาดว่าบอสโจยมนินทร์และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะไปเดินพรมแดง ในงานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 อย่างแน่นอนครับทุกคนท่ามกลาง FC แฟนคลับ ที่ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับทุกคนว่าพ่อลูกคู่บุญเนี่ยจะไปในลุคไหนจะสื่อจะสัมภาษณ์ว่าอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าโอ้โหเชื่อเหลือเกินว่ากองทัพสื่อเนี่ยไปเยอะมากๆครับทุกคน และที่สำคัญเลยก็คือกลุ่มบ้านฮักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับทุกคนที่จะได้ไปเชียร์ติดขอบเวทีติดขอบพรมแดงนะครับปังมากๆเลยทีเดียวครับ งานปีนี้จัดที่ดิไอคอนสยามอย่างที่บอกว่าตอนนี้เขาได้มีการโปรโมทแบบเยอะแยะมากมายครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นบนรถไฟฟ้านะครับหรือว่าบนทางด่วนต่างๆ เราก็จะได้เห็นว่าป้ายคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยขึ้นหลายจุดมากๆเลยครับทุกคนใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนั่นเอง และที่สำคัญปีนี้บิลบอร์ดเนี่ยขึ้นรูปอุ๋งอิ๋งใหญ่มากๆเลย เพราะว่าอะไรครับทุกคนเพราะว่าน้องก็เป็นสาขาที่มาแรงที่สุดเมื่อ 2 ปีที่แล้วหรือว่าเมื่อปีที่แล้วที่น้องได้รับรางวัลนะครับ ถ้าทุกคนยังจำได้ก็คืออุ๋งอิ๋งคว้า 2 รางวัล แล้วก็เป็นขวัญใจของคมชัดลึกไปเลยในปีนั้นนะครับเรียกได้ว่าเจอกองทัพสื่อเนี่ยสัมภาษณ์เยอะมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนน้องเนี่ยร้องไห้เลยครับทุกคนแล้วก็บอกกับแม่หน่อยว่า หล่าทำสำเร็จแล้วนั่นเองครับ ปีนี้จะเป็นอะไรยังไงครับทุกคนถึงแม้ว่าปีนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้หรือไม่ได้ เชื่อว่า FC แฟนคลับเนี่ยภูมิใจในตัวน้องมากๆครับทุกคนเนาะเพราะว่าวิมบอกว่า 5 ท่านที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในปีนี้เนี่ยก็ถือว่าทุกคนเป็นสุดยอดแล้ว แล้วก็เป็นที่ยอดนิยมแล้วของเหล่าบรรดาแฟนๆลูกทุ่งหมอลำใช่ไหมครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณนุกธนดลนะครับคุณน้องยูริโตเกียวมิวสิกน้องคอปเตอร์นะครับรวมถึงน้องไรอันกาดบัณฑิต และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ๊ะอายเสียงวิหก ถือว่าพวกคุณครับมีฐาน FC แฟนคลับที่เยอะมากๆทั่วประเทศเนาะก็เลยทำให้มีรายชื่อเนี่ยเข้าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นั่นเองครับ และที่สำคัญครับทุกคนแฟนคลับโซนเนี่ยยังไม่แน่ใจนะว่ากลุ่มบ้านฮักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีใครที่ได้รางวัลนี้บ้างเห็นบอกว่ามี 700 สิทธิ์ครับทุกคนที่จะได้ไปติดขอบเวทีหรือว่าติดพรมแดงนะครับคมชัดลึกอวอร์ดในครั้งนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ก็คือโพสต์เป็นในๆอยู่นะทุกคนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยขอบคุณคมชัดลึกที่ส่งรายชื่อหมู่บ้านกองทุนโหวตมากที่สุด หรือว่าจะเป็นกองทุนที่โหวตมากที่สุดอะไรยังไงก็ต้องมาเดี๋ยวรอฟังผู้ใหญ่บ้านน่าจะมีการโพสต์อีกทีหนึ่งครับทุกคน แล้วก็ต้องบอกว่ากองทุนนี้นะครับอุ้มอิมก็ไปสืบทราบมาว่าโอ้โห กองทุนแน่นจริง ๆ แล้วก็ทุ่มโหวตให้กับอุ๋งอิ๋งจริงๆนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วบ้านฮักอุ๋งอิ๋งก็มีส่วนสำคัญมากๆครับที่ร่วมโหวตช่วยกันดันช่วยกันโหวตให้กับน้องนะครับได้รับรางวัลคมชัดลึก และเมื่อคืนนี้อย่างที่บอกว่าบอสโจยมนินทร์เนี่ยก็อวยพรครับให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะขอให้น้องคว้ารางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในปีนี้ โอ้โห ทุกคนนะก็ขอให้ได้กันแล้วกันครับทุกคนเนาะแล้วก็รอเชียร์ครับรอทำข่าวแล้วก็รอติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันและที่สำคัญคือ หลายคนรอผลงานของน้องนั่นก็คือภาพยนตร์คายอ้อนะครับรับรางวัลแล้วจะเป็นการแบบว่าไป ดูผลงานของน้องต่อกับภาพยนตร์คายอ้ออย่างแน่นอนครับทุกคนเพชรชาวดินต่างๆนะครับผลงานปีนี้อุ๋งอิ๋งที่จ่อคิวรออยู่เนี่ยก็คือแบบเยอะมากๆเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงภาพยนตร์รวมถึงเพลงประกอบภาพยนตร์2เพลงด้วยกันครับที่พวกเราจะเข้าไปดูในจอภาพยนตร์หรือว่าในโรงภาพยนตร์เนาะและตอนนี้ก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยคือเหมือนกับมาวินมากๆเลยแหละ ตอนที่เขาปิดโหวตครั้งสุดท้ายใช่ไหมครับเห็นบอกว่าคะแนนน้องยังนำอยู่ LINE Shop นั่นเองครับทุกคนแล้วก็หลายๆ แบบว่าหลายๆคะแนนที่เปอร์เซ็นต์ที่น้องจะได้เนี่ยก็ค่อนข้างสูงมากๆครับทุกคนแต่ว่าก็ต้องมารอลุ้นกันแหละไม่ว่าผลจะเป็นยังไงเนาะอุ้มข่าวกระแสก็อยากให้ทุกคนนับถอยหลังไปพร้อมๆกันครับอีก 5 วันเองใช่ไหมครับเราก็จะได้ทราบผลแล้วว่าใครครับจะได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดเยี่ยมนั่นเองครับยอดเยี่ยมก็ยอดเยี่ยมยอดนิยมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอ้โหมีความหมายมากๆครับทุกคนกับศิลปินเนาะทำงานมาหลายปีนะครับแล้วก็พอได้รับรางวัลเนี่ยก็ทำให้หายเหนื่อยนั่นเองครับทุกคนก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ยมันคือรางวัลของ ความภาคภูมิใจของคนทำงานจริงๆครับ แล้วก็ของคนคุณภาพจริงๆ ถ้าน้องคว้ารางวัลนี้ก็ถือว่าสุดแล้วสุดแล้วจริงๆครับทุกคนคมชัดลึกอวอร์ดเนาะแล้วก็ในส่วนของ Nine Entertain หลายคนก็มีการส่งมาให้มิ่มข่าวกระแสได้ชมเหมือนกันสำหรับ Nine Entertain ปีนี้รู้สึกว่าจะไม่มีสาขาลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนนะครับไม่น่ามีเนาะทุกคนแต่ว่าทุกคนก็ส่งมาให้ดูอยู่ว่ามีพี่ไรอันใช่ไหมครับที่มีชื่อเข้าชิงนะครับกับรางวัลของ Nine Entertain Award ในปีนี้นั่นเองครับเขาเพิ่งรู้สึกว่าจะเพิ่งเปิดโหวตเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เลยครับทุกคนเพราะฉะนั้นไม่มีอุ๋งอิ๋งไม่เป็นไร ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ปีนี้เน้นคมชัดลึกลูกทุ่งเน็ตเวิร์กใช่ไหมครับแล้วก็อีกหลายๆรางวัลโอ้โหน้องทำงานมา 2 ปีก็ถือว่าคว้ารางวัลมาเยอะมากๆครับทุกคนถ้านับก็คือนับไม่ถ้วนจริงๆ ถ้าอ่านเนี่ยต้องไปหาจดเอาว่าน้องได้รับรางวัลอะไรบ้างใช่ไหมครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าอิมจะมีการทำคอนเทนต์ดีกว่าว่าอิงรับรางวัลอะไรบ้างดีกว่าทุกคนทำงานมา 2 ปีนิดๆนี่โอ้โหรางวัลคือล้นตู้แล้วสำหรับลูกสาวครับทุกคนวันนี้ก็ขอแสดงความดีใจครับกับหมู่บ้านกองทุนโหวตมากที่สุด ให้กับทีมงานเนี่ยได้ไปนั่งเนาะวันนี้เขาก็ออกมาขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดครับเป็นทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นะครับพ่อฮักน้องอิงเพชรบ้านแพงครับออกมาโพสต์เลยบอกว่าขอบคุณคมชัดลึกนะครับที่ส่งรายชื่อหมู่บ้านกองทุนโหวตมากที่สุดนะครับให้กับทีมงานเนี่ยได้ไปนั่งติดขอบพรมแดงครั้งนี้นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆพ่อๆแม่ๆลุงป้าน้าอาทุกคนที่ร่วมใจให้กับลูกสาวครับทุกคนไปคว้ารางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในครั้งนี้นั่นเองอ่ะทุกคนครับ มารอลุ้นกันนับถอยหลังก็ตื่นเต้นไปพร้อมกันครับ และที่สำคัญคืออิ่มข่าวกระแสไม่มีวงนอกวงในใดๆครับ ไม่ทราบจริงๆว่าใครได้นะครับ ทุกคนเห็นหลายคอมเมนต์เลยก็นะครับรอลุ้นไปพร้อมๆกันจริงๆครับสำหรับงานประกาศผลรางวัลในครั้งนี้คมชัดลึกอวอร์ดนะครับครั้งที่ 21 นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ฝาก FC แฟนคลับด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับให้กับอุ้มอิมด้วยเนาะก็เตรียมป้ายไฟไว้รอเลย คาดว่าพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปแน่นอนครับสำหรับงานประกาศผลรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นี้นั่นเองครับก็ขอให้อุ๋งอิ๋งนะครับคว้ารางวัลนี้มาให้กับแฟนๆได้ชื่นใจกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ